พี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าบางครั้งการเรียกร้องมากเกินไปมันโชว์ความที่เราเป็นคนขาดความมั่นใจในตัวเองอะ
อืมอืม
อย่างโยโยมั่นใจอะว่าโยเป็นคน perfect อะ
อืม
โยทำงานเลี้ยงตัวเองได้อยู่ด้วยตัวเองก็มีความสุขอะ
อืม
โยจะแคร์ทำไมถูกไหม
แคร์แคร์กูแคร์อยู่
เอาเหรอเหรอแคร์แต่ว่าไม่
กูแคร์อยู่กูยัง <laughs> เดี๋ยวใจเย็นยังอยากอยู่
แคร์แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ฟูมฟายขนาดนั้นไงเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเองไงใช่ไหมแต่ว่าถ้าถ้าเป็นลืมเลยเมื่อกี้พูด
อ๋อ โอเคโอเค อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเค อ่ะอ่ะอ่ะ
SIS UP เพื่อนสาวคุยเพลิน
Sis up สวัสดีค่ะ
SIS UP สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อ
อืม
จาก
จากรอบที่แล้วโอเค
อีพีที่แล้ว ที่เราคุยค้างกันไว้เรื่องความรักทางไกล
อืม
อุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่โยบอกว่าเฮ้ยโยมีเพื่อนแบบนี้เหมือนกัน
อืม
ที่ว่าเขาก็อยู่รักอยู่ต่างประเทศใช่ปะ
อ่า
แล้วเขาก็ยังคบกันจนถึงทุกวันนี้
ที่ตอนแรกเรามองว่าอุปสรรคในคู่รักที่อยู่ด้วยกัน
อ่ะ
ปัญหาเรื่องระยะทางคือปัญหาเออเป็นเป็นเป็นปัญหาหนึ่ง
ความแตกต่างระยะทางเวลาที่ไม่ตรงกันที่มันเป็นปัญหาและอุปสรรคต่างๆอ่า
เออ เออแต่โยมองว่าบางคู่ไม่ใช่มันไม่ใช่อุปสรรคเพราะทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกัน
อ่า อ่า
อืม
เขาคบกันมากี่ปีแล้วโย
ตั้งแต่เรียนอะเรียนในความหมายคือโอเคเราเรียนมหาลัยมาด้วยกันแต่ว่าพอจบจากมหาลัยทุกคนก็คือเรียนต่อพอยุคโยนี่คือยุคที่เริ่มเอ่อทุกคนจบปโทอ่ะต้องจบปโทดีกว่า
แล้ว อ่า อืม อืม อืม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 
เออเป็นยุคที่ปโทมีความสำคัญน่ะ
อืม
ทุกคนก็จบเรียนปโทหมดและมันก็เป็นยุคที่ทุกคนต้องไปเรียนเมืองนอกอะว่าง่ายๆ
อืม อืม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 
เออมันก็เลยเจอคู่หรือเจอแฟนที่อยู่ต่างประเทศเป็นต่างชาติบ้าง
อืม ความหมายของโยคือตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้รักกันที่อยู่ในประเทศไทยแต่ไปเรียนเมืองนอกแล้วไปเจอกันที่นู่น
คือในประเทศไทยอ่ะก็คือมีแฟน
อ๋อซับซ้อนไปอีกอ่ะ
ก็คือมีแฟนตั้งแต่มหาลัยแหละ มีแฟนตั้งแต่มหาลัยแต่พอไปเรียนเมืองนอก
อ่ะ อืม
แม่งก็เจอคนใหม่
อืม
แต่ในความเจอคนใหม่มันก็คือมีมี relationship กับคนเก่าที่อาจจะจบไปแล้ว
อืม
อ่าแต่ก็ไปเจอคนใหม่
ทำให้จบเพราะมีคนใหม่
อ่า whatever บางคนอาจจะจบเพราะมีคนใหม่
อืม
บางคนอาจจะจบเพราะก่อนหน้านั้นที่มันไม่ตรงกันในเรื่องของการเรียนการใช้ชีวิตแล้วก็จบกันไปแล้วก็ไปอยู่เมืองนอกมันก็มีหลายแบบ
อืมอืมอืม อืม อืม
แต่ทุกวันนี้ในคู่แบบเนี้ยที่อยู่กันแบบระยะทางที่ห่างกันแล้วก็การคุยกันก็ลำบากเนี่ย
อืม อืม
ก็ยังอยู่กันได้
อืม
เออ
ใช้ชีวิตห่างกันแบบเนี้ยกี่ปีจากวันที่ไปเรียนมาจนถึงวันเนี้ยประมาณกี่ปี
อ่า อืม จากวันที่ไปเรียนคือต้องบอกว่าการไปเรียนเมืองนอกอ่ะมันใช้ระยะเวลาไม่กี่ปีเนาะมันก็คือประมาณอ่ะสองสามปีไม่เกินนี้
อืม อืม
เขาก็อยู่ด้วยกันสองสามปี
อืม
คบหากันหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็กลับประเทศใช้ชีวิตของตัวเอง
อืม อืม
อ่าและระยะทางตอนนั้นแหละเป็นช่วงวัดใจ
อืมเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักแท้ว่างั้นเถอะ
เออ หลังจากกลับต่างคนต่างอยู่ประเทศตัวเองเนี่ยอันเนี้ยวัดใจแล้วเออ
อืมอืม แล้วโยได้รับรู้ถึงปัญหาเขาไหมว่าระหว่างที่เขาอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยเขามีปัญหาอะไรไหม
ปัญหาระหว่างสองคนไม่มีแต่ปัญหาระหว่างครอบครัวและ
อืม
culture มี
อืม
อ่ะยกตัวอย่างยกอย่างง่ายๆอย่างเพื่อนโย
อืม
เพื่อนโยไปเรียนออสเตรเลีย
อืม
แล้วก็ไปเจอหนุ่มเกาหลีเว้ยเฮ้ยแม่งอยากให้เห็นหน้าเป็นโอป้าแบบหล่ออ่ะ
อืม อ่า
ซึ่งแบบมึงหาได้ยังไง
เออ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 ไปเจอได้ยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
<laughs> นึกออกปะคือแบบ เออ แม่งหล่อหล่อจริงหล่อจริงจังเลยเป็นแบบหล่อเลยอ่ะเออเขาก็คบกันที่นู่นเนาะ
อืมอืม อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นต่างคนต่างก็กลับประเทศ
เออ
อ่าพอกลับประเทศเขาก็ keep relation ก็คือคุยกัน FaceTime หากันตลอด
อ่า
เออซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่มึง FaceTime หากันทุกสองสามชั่วโมงไม่ได้ <laughs> คือแบบมันก็มีความแบบอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ
คือมีความมุ้งมิ้งทั้งคู่ดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
เออแล้วก็มีความแบบ FaceTime หากันนู่นนี่นั่นเขาก็อยู่อย่างนั้นอะกันเป็นปีๆอะ อืม
พี่อยากรู้จังเลยไอ้ระยะเวลาที่เขามุ้งมิ้งหรือมันหวานเหลือเกินอ่ะคือยิ่งคนเราอ่ะพอรักกันแล้วมันจากกันเนี่ยมันแยกกันเนี่ยโดยความจำเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีความโหยหากันเนาะความรักอ่ะคนรักกันทุกคนก็อยากอยู่ใกล้กันตลอดเวลาอยากมีกิจกรรมร่วมกันแต่พอเขาต้องแยกจากกันอย่างเงี้ยนอกจากปัญหาครอบครัว
อ่า อ่า เออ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  เออเออเออ
culture ใดๆแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
โยว่ามันมีปัญหาอย่างอื่นไหมที่โยเห็นอะ
โยว่าถ้าเป็นโยโยมีแต่เขาโยไม่เห็นปัญหาว่าเขามีเพราะเขาก็ไม่ได้ไปหากันบ่อยอะปีนึงอาจจะครั้งหนึ่งสองครั้งไม่เกินนี้แล้วครั้งหนึ่งก็คืออาจจะแค่ไม่กี่วันซึ่งสำหรับโยถ้าเป็นแบบนั้นคือเรียกว่าปัญหา
อืม อืม
เพราะโยเป็นคนที่ ถ้ามีแฟน
โยเป็นคนขี้เหงาแหละพี่รู้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เออเออนั่นแหละนั่นแหละโยเป็นคนที่เหงาโยอาจจะไม่อาจจะอ่ะก็อาจจะเหมือนผู้หญิงหลายๆคนคือโยถ้าเป็นคนมีใคร
อ่า อืม
โยต้องการให้ความสำคัญ
อืม
ถ้าสมมุติว่าไม่ให้ความสำคัญกูไม่มีก็ได้
เรียกร้องแหละเขาเรียกว่าเรียกร้องเรียกร้องอันเนี้ย
นึกออกปะ <laughs> คือกูรู้สึกว่ากูอยู่ได้ด้วยตัวกู
อ่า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 
เออกูสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วกูอยู่ได้ดีกว่าด้วยซ้ำแต่ถ้า
อ่าแล้วถ้า
once ถ้าจะมีคนเข้ามาในชีวิต
อืม
โยต้องมีชีวิตที่ดีกว่าโยอยู่คนอยู่ตัวคนเดียว
อันเนี้ยเป็นความคิดที่ถูกถ้ามีแล้วเข้ามาแล้วไม่ดีกว่าเดิมเรียกว่าภาระ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราอย่าพยายามหาภาระเข้าตัวเอง
เอ้ยแต่จะบอกว่าไม่ใช่ว่าโยไม่เคยเจอ status นั้นนะ
อืมอืมอืม
โยเคยเจอ status ภาระนะ
อืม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 เพราะว่าคนเราถ้าคิดจะรักกันคบกันอะมาเติมเต็มชีวิตกันอะต้องมาสร้างสิ่งดีๆเสริมกันเว้ยไม่ใช่มาแล้วเข้ามาเออสร้างแต่ปัญหาเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือภาระ
เออ อืม เออเออเออ เออใช่ อืม
ทีเนี้ยพี่อยากรู้ว่าคนสองคนเนี้ยจนเขาแต่งงานกันจนถึงทุกวันเนี้ยเขาก็ยังคบกันไม่มีปัญหาใดๆเลยก็ยังแยกกันอยู่
เออเออ ไม่มีเลยไม่แยกตอนนี้เขาคือคืออ่ะอันนี้ตอนนี้มันผ่านเป็นสิบสิบปีแล้วเนาะ
อืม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 
ทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ด้วยกันแต่อยู่ด้วยกันคือโดยการที่เพื่อนโยเนี่ยพอแต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่เกาหลี
อืม อืม
ไปเป็นแม่บ้านเกาหลีโอ้ยเหมือนหนังเลยไปเป็นแม่บ้านเกาหลีแล้วใช้ชีวิตแบบโอปปะเออเป็นภรรยาของ คนเกาหลี
นักธุรกิจ
ไม่ได้เป็นนักธุรกิจแต่เป็นภรรยาคนเกาหลีที่มีคุณยายเป็นคนเกาหลีเกาหลีนึกออกปะ
อ่าอ่า อืม
ซึ่งคุณยายที่เป็นคนเกาหลีเกาหลีเขาก็จะมี nature ความเกาหลีอ่ะ
อืมอืม
คือคุณต้องตื่นตีสี่มาหุงข้าวคุณจะต้องทำนู่นนี่คือทุกอย่างมี step
จนเขาก็ได้แต่งงานกันทุกวันเนี้ย
อ่าแต่งงานแต่งงานกัน
เชื่อพี่หรือยังว่าคนเราถ้ารักกันมากพออะ
อืม
ระยะทางไม่ใช่ปัญหาทุกอย่างไม่ใช่ปัญหา
อ่าก็อาจจะใช่
มันอยู่ที่ว่าเรารักกันมากพอหรือยัง
อ่าเออ
เพราะว่าแต่ว่าก็เหมือนอีกก็ขอย้ำอีกว่ามันไม่ใช่บทสรุปของทุกคู่เพราะอย่างโยโยก็ทนไม่ได้ถูกปะแต่อย่างเงี้ยคือเขาทนได้มันก็จะมีบางคู่ที่รักกันมากพอแล้วทุกสิ่งอย่างไม่ใช่อุปสรรคในความรักของเขา
อ่า เออทนไม่ได้ทนไม่ได้ อืมอืมอืม ใช่อันเนี้ยอยู่นับถือเลย
อันนี้นับถือเลยนะ
มีความมีความยอมได้ทุกอย่างเพื่อความรักที่ที่เรามี
เออ อืมอืม เห็นไหมตื่นตีสี่อยู่บ้านอาจจะพ่อแม่พี่น้องมีคนใช้ทำให้พอไปอยู่นู่นเป็นไงจ้าตื่นตีสี่จ้า
อืมเออตื่นตีสี่หุงข้าวเอ้ยมีความมีจริงนะตื่นตีสี่มาหุงข้าวดูแลอาหารทำกับข้าวให้ให้คุณยายและสามีอย่างเงี้ยตอนเช้าเพราะสามีต้องออกไปทำงานตอนเช้า
เออนั่นแสดงว่า อืม อืม
อ่าตกบ่ายก็ต้องเตรียมตัวทำนู่นทำนี่ทำความสะอาดบ้านอยู่กับยาย อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นพี่ว่านะความรักมันไม่ใช่สิ่งตายตัวที่พี่กำลังจะบอกคือความรักของแต่ละคนเนี่ยการแก้ปัญหาไม่เหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม
อย่างโยโยมีวิธีการแก้ปัญหาโยเลือกที่จะไม่ทนถ้า
อืม
ถ้าโยรู้สึกว่าเอ่อรักแล้วโยต้องรู้สึกว่าไม่มั่นคง
อ่า
ไม่เอ่อไม่ต้องอยู่เอ่อ skinship กันไม่ได้หรือใดๆอย่างเงี้ยโยก็ไม่ทนแต่บางคู่เนี่ยเขาสามารถทนได้เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นการพิสูจน์ความรักที่ยิ่งใหญ่
อืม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  อืมอืมอืม อืม อ่าอ่าอ่า
ทุกอย่างความรักมันจะชนะทุกอย่าง มันก็เป็นทางออกมีทางออกให้คนเลือกอะเนาะ
อืมอืมอืม อ่า
ว่าเราจะเลือกทางรักของเรายังไงคือเลือกที่จะรักตัวเองที่สุดหรือเลือกที่จะเลือกความรักแล้วก็เดินคู่กันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่ใช่จริงเพราะว่า
เออ
อุปสรรคหรือความเป็นตัวตนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าความเป็นตัวตนของเราเป็นอีกแบบหนึ่ง
จริง อืม
บางทีเราอาจจะไม่สู้ไม่ทนกับสิ่งที่เราเจอ
สำหรับพี่นะถ้าเป็นพี่เป็นเพื่อนโยนะ
อ่า
ที่อยู่เกาหลีนะนะพี่มีความรู้สึกว่าพี่ต้องดิ้นรนให้อยู่ด้วยกันอะแล้วมันโคตรจะตื่นเต้นรอคอยวันที่จะไปเจอสมมุติว่าวันเนี้ยนัดกันว่าพี่จะเดินทางไปหาเขาที่เกาหลีอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า อืมอืม
แล้ววันที่มันจะถึงวันนั้นอะ
โอ้วันนั้นเขาก็เป็น
มันโคตรวิเศษอะ
<laughs> วันนั้นเขาก็เป็น
มันโคตรรอคอยมันโคตรอยากเจอมันโคตรอยากให้ถึงอยากให้เครื่องแบบ landing เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่ไง
เออ เออ เจอกันแทบจะกระโดดหาอะไรอย่างเงี้ยเออตอนตอนอย่างนั้นเขาก็คงเป็นแหละ
เออ อืมอืม ตัวพี่เองนะพี่มีความรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะเหมือนที่เคยบอกอ่ะว่าให้ความรู้เรื่องความรักเป็นศิลานีกับทุกคนหมดเลยเว้ยแต่พอถึงตัวเองอ่ะมันหาทางออกให้ตัวเองไม่เจออะไรอย่างเงี้ยตัวพี่เองเนี่ยบางทีเนี่ยพี่ก็เป็นผู้หญิงที่แบบสุดขั้วกับเรื่องความรักพี่ถึงแย้งโยเสมอว่ารักอะถ้ารักกันมากพอมันจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้หมดเลยพี่อาจจะเป็นคนแบบนั้นพี่จะเป็นคนที่
อืมอืม เออเออ เออ อืมอืมอืม เออ
ทุ่มเทกับความรักบางทีเลยข้ามเส้นทุ่มเทเป็นโง่
อืม อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมอืมอืม
คือยอมทุกอย่างยอมที่จะเพื่อให้ได้อยู่ด้วยกันเอาใช่ไหม
อืมอืมอืม อ๋อนี่เชื่ออันนี้เชื่อ เออเชื่อเชื่อว่าเออ
<laughs> เคยเห็นแล้วเป็นแบบนั้นใช่ไหม
เคยเห็นจุดโง่มาก่อน
เออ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 ใช่ใช่ใช่แต่พอมันมันรู้สึกตัวด้วยด้วยวัยเนาะด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเคยข้ามจุดนั้นมาแล้วพี่ก็พยายามรีบบอกตัวเองว่าด้วยอายุแค่เนี้ยเราจะจมรักไม่ได้เราจะโง่ไม่ได้เราจะใช้สมองรักแต่ทุกครั้งที่พี่บอกตัวเองอย่างเงี้ยใช้สมองรักทีไรพี่ก็ยังมีมุมโง่ที่ใช้ใจรักนำความคิดตลอดเหมือนกัน
<laughs> เออเออเออ เออเออเออ อืม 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 มุมโง่เยอะด้วยนะจริงๆแล้วอะ
<laughs> ไม่สิไม่เผากันเองสิอย่านะเรื่องเธอเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเหรอ เอาก็รู้สึกว่าอ้าวกูโง่เยอะนี่หว่าอะไรเงี้ย
<laughs> พี่ว่าเนี่ยแหละมันมันก็คือเป็นมันจะบอกว่าเป็นบทสรุปของใครไม่ได้
อ่าอ่า
ความรักมันมีหลายรูปแบบอะเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วพี่ก็เป็นอย่างหนึ่งโยก็เป็นอย่างหนึ่งโยก็อาจจะมีวิธีคิดของโยอย่างหนึ่งหรือบางครั้งที่โยมาปรึกษาพี่เห็นไหมพี่จะรู้สึกว่าเรื่องที่โยมาปรึกษาพี่แม่งง่ายหมดเลยทำไมพี่บอกโยได้เป็นช็อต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 แต่ทำไมพอถึงเรื่องตัวเองพี่ไม่มีคำตอบให้ตัวเองแล้วพี่ก็ต้องโทรหาเพื่อนแล้วพี่ก็ต้องนั่งร้องไห้แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันจะพยายามบอกตัวเองว่าเราไม่ได้วัยรุ่นขนาดนั้นการที่มานั่งเสียน้ำตากับความรักมันไม่ใช่มันไม่ใช่เวของเราแล้ว
อืม เออ เออ อืม อ่าใช่ใช่
มันมันควรใช้
รู้สึกเสียเวลา
เออมันควรใช้สมองในการคิดเรื่องความรัก
อืม อืม
เรื่องความรักจำเป็นไหมก็จำเป็นแต่ว่าเหมือน
จำเป็นทุกวันนี้โยก็ยังรู้สึกว่าโยจำเป็นโอ้จำเป็น
ใช่ไหม ต่อให้คนอายุเมื่อก่อนเรามีความรู้สึกว่าทำไมคนหกสิบเจ็ดสิบเขายังรักกันอยู่แก่จะตายทำไมยังต้องหาความรักพี่เคยมีเพื่อน
อืม อืม
ที่แบบห้าสิบจะหกสิบอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนตอนนั้นเราเป็นเด็ก
อ่าเพิ่งเจออย่างเงี้ยเหรอ
เออเราก็มีคนป้าป้าแก่แล้วไหมอยู่บ้านเลี้ยงหลานไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้เราก้าวเข้ามาสู่ในวัยใกล้เคียงกับเขาณตอนนั้น
เออเออเออ เออเออเออ
เรามีความรู้สึกเฮ้ยอายุเท่าไหร่มันก็มีความรักได้นะจริงๆแล้วเพียงแต่ว่าความรักแบบไหนอาจจะฉลาดขึ้นมีวิธีคิดมุมมองความรักการใช้ชีวิตที่จะร่วมกันไป
เออใช่ อืม เป็นความรักแบบพึ่งพาอาศัยถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นคู่คิดดีกว่า
เป็นอีกแบบหนึ่ง อ่าเป็นเพื่อนกันไปเป็นอะไรกันไปไม่ต้องมาฟูมฟายไม่ต้องมาเรียกร้องอะไรมากมายต่าง
เออ อืมมีนิ่งของความรักจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าอยู่กันด้วยความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรากลับไปมองอ่ะเด็กที่มีความรักเดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทำไมมันฆ่ากันทำไมมันคิดสั้นกระโดดตึกหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เราลืมบางทีอ่ะพี่มานั่งนึกอ๋อเมื่อก่อนกูก็ผ่านตรงนั้นมานี่หว่า
เออเออกระโดดตึกกันเหรอ
ดีนะที่มี ไม่ใช่อย่างนั้นสิ
อ๋อ
แบบ
เอาก็เคลียร์สัิเออว่าแบบเอออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
งี่เง่ากับความร กงี่เง่า งี่เง่ากับความรักอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองบางทีบางทีเราต่อว่าไงแต่มานั่งคิดอีกทีเราก็เคยผ่านตรงจุดนี้มานะงี่เง่ากับความรักงี่เง่าเรียกร้องซะเหลือเกิน
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาต้องกินข้าวด้วยกันต้องเจอหน้ากันต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ทุกวันนี้ความเข้าใจอย่างเดียวเลยสำหรับพี่อะความรักคือความเข้าใจเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องเหมือนกับเหมือนคำพูดหรูๆอะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
รักคือการเข้าใจ รักคืออะไรทุกอย่างเงี้ยแต่แต่พอมาถึงวันนี้เพลงก็
อืม เพลงก็มา
แต่พอมาถึงวันนี้พี่มีความรู้สึกว่าเนี่ย
อืม อืม
คือคือด้วยช่วงชีวิตช่วงอายุประสบการณ์มันจะสอนให้เราแข็งแกร่งและมีมุมมองความคิดแบบที่มานั่งพูดนั่งนั่งอย่างเงี้ยนั่งบอกได้โดยที่ไม่ฟูมฟาย
อืม อืม อืมอืมอืม
โดยที่ใช้ตรรกะความคิด
อืม
เอ่อในการวิเคราะห์ในการตอบคำถามอย่างเวลามีน้องๆมาปรึกษา
อืม อืม
เมื่อก่อนเราก็จะแบบ cheer up อะ cheer up แบบอุ้ยมึงไม่ได้นะมึงต้องอย่างนี้นะมึงต้องลุยเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าผู้ชายไปมีผู้หญิงอื่นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เราต้องกลับถ้ามีใครมาถามพี่ตอนนี้พี่จะบอกว่าลองวิเคราะห์ตัวเองไหม
เออ อืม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  เออ เออ อืม
ปัญหาอยู่ที่เขาหรืออยู่ที่เราหรืออยู่ที่เราสองคน
เออ อ่าใช่
ว่าปัญหาเราเรียกร้องมากเกินไปเพราะอะไร
อืม
พี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าบางครั้งการเรียกร้องมากเกินไปมันโชว์ความที่เราเป็นคนขาดความมั่นใจในตัวเองอะ
อืมอืมอืม
อย่างโยโยมั่นใจอะว่าโยเป็นคน perfect อะ
อืม
โยทำงานเลี้ยงตัวเองได้อยู่ด้วยตัวเองก็มีความสุขอะ
อืม
โยจะแคร์ทำไมถูกไหม
แค่แค่กูแคร์อยู่
เอาเหรอ
กูแคร์อยู่กูยัง
แคร์แต่ว่าไม่
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นยังอยากอยู่
แคร์แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ฟูมฟายขนาดนั้นไงเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเองไง
อ๋อ โอเคโอเค อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเค
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอ่ะลืมเลยเมื่อกี้พูด
อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> ถ้าเป็นแบบว่าเด็กรุ่นนี้เขาก็จะแบบเรียกร้องดูเหมือนงี่เง่าอ่ะแต่จำไว้อย่างหนึ่งนะผู้ชายทั่วไปอ่ะที่อาจจะเปิดผ่านมาฟังอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
ผู้หญิงที่งี่เง่าผู้หญิงที่ขี้หึงนั่นแสดงว่ามันยังรักคุณอยู่
เออ
ตราบใดที่มันไม่สนใจเลยมึงจะไปไหนช่างมึงมึงจะทำอะไรเรื่องของมึง
เออ อืม
มีแต่ว่าเอ้ยขอเงินหน่อยหรือใดๆอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าเขาหมดรักคุณแล้ว
เออ อืมอืม
เขาไม่ได้รักคุณอีกแล้วแต่ผู้หญิงที่แบบ
อืม
งี่เง่างอแงง้องแง้งอะไรอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าเขายังแคร์คุณเขายังอยากจะใช้ชีวิตไปกับคุณ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม
แต่ตราบใดที่มันไม่สนใจอะไรเลยเพื่อนโทรมาปุ๊บกูไปเลยจ้า
อืม อืม
แฟนอยู่กูก็ไม่สนใจกูจะไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้ววันนี้
อ่า
อันเนี้ยคือเขาไม่ได้รักคุณจริงเลยแล้วเขาก็ไม่คิดที่จะอยู่กับคุณ
อืม
ไปตลอด
อืมอืม
เออเขาแค่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อนในวันที่เหงาเท่านั้นเองใช่ไหม
อ่าใช่เขาแค่ไม่อยากไม่มีใคร
เออ
ขอแค่มีใครอยู่ข้างๆเขา
จำไว้ว่าตราบใดที่ผู้หญิงยังเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าเขายังรักคุณแต่เมื่อไหร่ที่เป็นแบบที่บอกเตรียมใจไว้เลย
เออ อืม อืมวันหนึ่งเขาก็พร้อมที่จะไป
ใช่
แค่ใครจะไปก่อนแค่นั้นเอง
ใช่
อืม
แล้วก็อย่าคิดว่าผู้หญิงอ่ะเป็นของตายเป็นของง่ายเสมอไปถ้าวันไหนมันดิ้นได้ขึ้นมาแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณก็ไม่มีค่าเหมือนกัน
อืม
ถูกไหม
ใช่
แล้วไปแล้วไม่กลับแล้วนะจ๊ะเออ
เออไปน่าเจอดีกว่าด้วยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> เอาจริงไปแล้วส่วนใหญ่จะเจอดีกว่า
เออนั่นแหละพี่ว่ามุมคิดพวกเนี้ยคือความมันมันมันยึดโยงอย่างเดียวแหละมันยึดโยงว่า
อืม
เอ่อรักกันอะถ้าเกิดจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมันต้องให้เกียรติกันและพยายามนั่งคุยกันให้เยอะๆ
อืม อืมอืมอืม
ปรึกษากันว่าบางทีอะเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะอย่าคิดเอง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
มันต้องคุยกันนะเว้ยถ้าอยากอยู่ด้วยกันอยู่ต่อไปนะไม่ใช่มานั่งคิดเองว่าฉันคิดอย่างนี้เธอต้องเป็นอย่างนี้
เออ อืมอืมอืม อ่า
บางทีไม่ใช่คนเราถูกเลี้ยงดูอะมาต่างกันอย่างโยโยอาจจะอยู่ในครอบครัวที่แบบสมบูรณ์แบบ
อืม
อย่างพี่พี่อาจจะครอบครัวไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเวการใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันและการที่เรามีใครอีกคนนึงอ่ะที่มันวิถีชีวิตไม่เหมือนเราเลยอ่ะมาอยู่กับเราอ่ะมันจะต้องมีมุมมองที่ต่างกันวิถีวิถีชีวิตต่างกันเพราะฉะนั้นอย่าคิดเอง
อืม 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 อ่าอ่าอ่า อืม อืม อืม
คุยกันถ้าอยากจะรักอยากจะอยู่ด้วยกัน
อ่า
คุยกันตกลงเงื่อนไขกันตั้งแต่แรก
อืมอืม
ตั้งแต่คบกันเลยแบบนี้ไหมข้อหนึ่งอย่างนี้ข้อสองข้อสามเป็นเงื่อนไขกันไปรับได้ก็ได้รับได้ก็อยู่ด้วยกันรับไม่ได้ก็รีบอย่าเสียเวลาชีวิตเพราะว่าชีวิต
อืม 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 แต่กว่าจะรู้อย่างนั้นน่ะมันต้องผ่านมาแล้วแบบผ่านช่วงฮันนีมูนพีเรียดมาแล้วนะ
อืม
มันต้องกว่าจะตกลงกันได้หรือรู้ว่าอะไรคือข้อดีข้อเสียของของกันและกันน่ะ
แย้งไม่ได้เพราะจริงๆคนเราอ่ะตอนคบกันใหม่ๆ
อะไรก็ยอมไง
เหมือนที่โยเคยบอกอ่ะหันด้านดีเข้าหากันอย่างเดียวเลยอ่ะ
เออ
ไม่มีใครหันด้านเสียมาให้อีกคนรู้
ใช่ กว่าจะตกลงแบบที่พี่บอกได้นั่นคือผ่านมาแบบห้าเดือนหกเดือนแล้วนะ
อืม
อย่างต่ำๆนะอืม
อืม
มันต้องผ่านมาแล้วอ่ะไม่งั้นมันแบบอยู่ดีๆจะมาตกลงกันตั้งแต่แรกเป็นไปไม่ได้เพราะเขาดีกับคุณทุกด้านถูกปะทุกด้านเลยคือ
น่ากลัวเนาะแบบเนี้ย
มีแต่ มีแต่สิ่งดีๆให้เราเองอย่าไปโทษเขาเราเองเราก็มีแต่สิ่งดีๆให้เขาเหมือนกัน
อืม อืม
เออ
วันแรกนี่รักกันนี่โอ้ยยอมไปหมด
โอ้ยคุณยอมทุกอย่าง ยอมทุกอย่าง
ยอมไปหมดเลยจ้ากินอะไรได้ชอบเขาชอบอะไรชอบไปหมดเคยเห็นผู้หญิงประเภทนี้ไหมผู้หญิงพันไม้เลื้อยรู้จักไม้เลื้อยไหมหลักไม้เลื้อยอะ
เออ เออ อ่ะอ่ะอ่ะรู้จัก
ต้นไม้ที่มันเลื้อยตามหลักอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผู้หญิงส่วนใหญ่อะชอบเป็นแบบนั้นเวลารักอะไม่เป็นตัวของตัวเอง
ยังไง อ๋อ
ผู้ชายชอบอย่างไงกูก็เป็นแบบนั้นผู้ชายชอบขี่
อ๋อพยายาม
ที่จะ
เป็นแบบที่เขาต้องการ
ไปอยู่ในชีวิตเขาเออ
อืมอืม
แล้วยอมเขาชอบขับมอเตอร์ไซค์กูก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งๆที่ปกติกูนั่งรถแดดยังไม่อยากจะโดนเลยกลัวผิวดำกลัวหน้าเป็นฝ้า
พูดถึงตัวเองใช่ไหมเนี่ย
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ กำลังงงเอาเอาโอเคพูดถึงใครวะโอเค
แต่ว่าพี่ว่าหลายๆคน
อืมอืมโอเค
หลายๆคนที่เป็นอย่างนั้นในกลุ่มเพื่อนที่พี่เห็น
อ่าอ่าอ่า
บางคนเนี่ยเปลี่ยนสไตล์การตัวการแต่งตัวตัวเองไปเลยอย่างโยเคยแต่งตัวคุณนายแบบนี้ถูกไหมวันหนึ่งโยอาจจะไปชอบคนขับมอเตอร์ไซค์อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆเปลี่ยนไปเลยจ้าแฟนขับฮาร์เลย์กูนุ่งกางเกงยีนเสื้อกล้ามเลยจ้าลุคคุณนายหายหมดผู้หญิงพวกเนี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า เออ ก็เคยมีในชีวิตจริงนะนั่นน่ะ
เออ <laughs> นี่เป็นพันไม้เลื้อยมาก่อนใช่ไหม
อ๋อ เคยมีบ้าง
คือผู้หญิงเนี่ยชอบเป็นอย่างนี้ชอบไม่เป็นตัวของตัวเองแต่ตั้งแต่แรก
อ่าอ่าอ่า
คือจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนรักแบบมีสติแล้วก็
อ่า
เป็นตัวของตัวเองเป็นหลักให้เขาเห็นเราไปเลยว่าเราเป็นอย่างเงี้ยรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็แยกย้ายกันไปหาสิ่งที่ถูกใจสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเอง
อืม อืม อืม
เพราะว่าอย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองวันหนึ่งอ่ะคนเราอ่ะมันอดทนในการที่จะฝืนตัวเองอ่ะมันฝืนไม่ได้ตลอดชีวิตเว้ย
อืม อืม
มันอย่าพยายามที่อยากจะนุ่งกางเกงยีนทั้งๆที่ไม่ชอบมันอึดอัด
อ่าอ่าอ่า
อยากจะนุ่งชุดแบบหรูหราแล้วก็แต่งหน้าสวยๆวันหนึ่งกูต้องเป็นแบบ biker กูต้องไม่ได้กูต้องไม่แต่งหน้ากูต้องหัวฟูฟูเยินๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ฝืนตัวเองมันฝืนได้ไม่นานไงเพราะว่า
เออเออ
จริงๆตัวตนของเรามันไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นอย่าพยายามเป็นไม้เลื้อย
อืมอืมอืม อืม
แล้วผู้ชายเขาจะเห็นค่าเราด้วยอันนี้จากจากประสบการณ์ที่เคยเห็นนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ให้เขาไปหาคนที่ที่มันเป็นแบบเขาจริงๆดีกว่าอย่าไปให้เสียเวลาชีวิตกันเลย
อืมอืมอืม อืม
เพราะว่าเราทุกคนมีเวลาชีวิตจังหวะชีวิตเนี่ยมันไม่ไม่นาน
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่าพยายามฝืนตัวเอง
อืม
ก็บอกไว้เลยว่าเอ่อการฝืนตัวเองอ่ะมันมันอยู่ไม่นาน
มันเหนื่อยด้วยนะจริงๆแล้วอะ
มันไม่มันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโยพูดถูกเหนื่อยจริง
เออมันเหนื่อยนะคือตอนแรกไม่เหนื่อยหรอกเพราะอยากทำ
ๆการพยายามที่จะไม่เป็นตัวเองเนี่ยมันเหนื่อย
เออตอนตอนแรกสนุก
อืม อืม
ตอนแรกรู้สึกว่าเออเจออะไรแปลกใหม่สนุกดีแต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเอาเนี่ยแม่งเหนื่อยว่ะ
ใช่ ใช่ไหม
รู้สึกว่าแม่งตื่นมาเอาเจอแบบนี้อีกแล้วเอากูเหนื่อยว่ะอย่างเงี้ยกูต้องใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์แบบนี้เหรอเอากูเหนื่อยว่ะอย่างเงี้ยมันอยู่จุดนั้นจริงๆนะ
พี่ พี่เคยนะเคยมีความรู้สึกพี่อ่ะต้องบอกตรงๆพี่อ่ะเป็นคนที่ไม่ไม่เคยคิดรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองไม่ใช่คนสวยไม่ใช่คนไม่ใช่คนที่ perfect
อืมอืมอืม
แต่เป็นคนที่แบบเวลาทำอะไรแล้วมุ่งมั่น
ไม่ใช่คนสวยไม่ใช่คน perfect แต่ผู้ชายคุยด้วยเนี่ยคือพี่อ่ะเป็นคนที่มี ความเขาเรียกว่าอะไรวะ friendly อ่ะ และมีความแบบคือใครคุยด้วยแล้วจะรู้สึกว่าชอบอ่ะ
โอ้ยชมกันเองเขินอยู่นะ
อ้าวก็เห็นมาหลายแบบแล้วเห็นมาหลายคนแล้ว
ไม่พี่กำลังจะบอกว่าพี่อะเมื่อก่อนเนี้ยพยายามฝืนตัวเองอยากจะอยากจะสวยอยากจะดูดีเวลาไปอยู่กับเขาแล้วก็อยู่ในวงวงสังคมของเพื่อนเขาอะซึ่งมันไม่ใช่วงสังคมเราไม่ใช่ตัวตนของเรา
อ่า อืม อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วพี่มีความรู้สึกว่าไม่สนุกเลยอะ
อ่าอ่าอ่า
มันเหนื่อยอะมันฝืนตัวเองจังเลย
อืม
มันมีความรู้สึกว่าการแต่งตัวทำไมเราจะต้องอยากใส่ชุดสวยๆหรูๆ
อืมอืมอืม
ทั้งๆที่ในชีวิตประจำวันเรามันไม่จำเป็นต้องอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า
ชีวิตประจำวันเราที่เราทำงานเรามีคุณค่าของตัวเอง
เออ
เราไม่เห็นจะต้องไปฝืนที่จะ เปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาอะ
อืมอืมอืม
และผลสุดท้ายรู้ไหมจุดจบมันก็ไม่สวยมันก็ไปได้ไม่ไกล
อืม อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกวันไหนที่เรากลับมาเป็นตัวเองหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าอยู่กับเพื่อนเมาส์มันแต่งตัวยังไงก็ได้สบายๆในสไตล์ของเราอะมันโคตรมีความสุขเลยอะ
แล้วพี่รู้ไหมแค้นอย่างหนึ่งยังไงปะ กูเห็นชุดนั้นอ่ะในตู้เสื้อผ้ากูอ่ะ
แล้วไม่ได้ใส่มันอีก ซื้อมาทำไมก่อนซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่อีก
เออ เออแล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในตู้เสื้อผ้าเห็นแล้วก็เจ็บใจกูซื้อทำไม
นอกจากหาธีมไง เวลางานเลี้ยงต่างๆอ่ะธีมปาร์ตี้ธีมปาร์ตี้เออเออเออใช่
อ๋ออ๋อกูมีครบ กูจะมีครบทุกธีมอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นแสดงว่ามีแฟนหลายธีมนะเนี่ย <laughs> อ๋อเหรอไม่ใช่เหรออ๋อเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นคนแต่งตัวหลายสไตล์
อ๋อ เออเออเออนั่นแหละพี่ว่าการรักตัวเองอ่ะสำคัญที่สุดแล้วก็เอ่ออยากถ้าอยากจะมีชีวิตคู่จริงๆอ่ะนะ
อ่าอ่า อืม
มันมันก็ต้องแต่ละคนอ่ะมันต้องมีเหตุผลปัจจัยหลายๆอย่างเอามานั่งทบทวนตัวเองดูว่าเราชอบไหมที่จะอยู่จุดนี้เรากำลังเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่าหรือเรากำลังไม่ใช่แล้วว่ะเรากำลังเป็นไม้เลื้อยพันหลักไปทั่วผู้ชายมาแบบไหนกูเป็นแบบนั้นไปหมดอะไรเงี้ยมันไม่ยั่งยืน
อ่าอ่าอ่า เออเออ เออ เออ
แล้วก็นั่นแหละถ้าเราเป็นตัวเราเองแล้วเขามารักเรา
อืม
แสดงว่าเขารักเราจริงเพราะว่าเขายอมรับในตัวตนของเราได้เว้ย
อืม อืมอืมอืม
และเราจะโคตรฟินโคตรมีความสุขเลย
อืม
เออ
อ่ะอันนี้เชื่ออันนี้เชื่อ
อืม
กว่าจะมาเชื่ออย่างนี้ได้มันก็ก็ผ่านไประยะหนึ่งนะถึงจะรู้ว่ามันคือใช่นะ
ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนั้นเราพูดแบบเนี้ยบางคนก็คงไม่ get แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาแต่พอเจอจริงๆอ่ะตอนนั้นมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
อืม อืม
เออเรามา get แล้วก็มารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันตกผลึกอ่ะ ในตอนที่มันผ่านมาแล้วนะถึงรู้ว่ามันแบบเออมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันเหนื่อยจริงมันไม่ไหวจริงมันไม่ใช่จริงๆอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมใช่
นี่ผ่านมาระยะหนึ่งถึงรู้รู้ตัวช้าว่ากันเถอะ
เออเอางี้ไหมครั้งหน้าที่เรามาคุยกันอะเราลองมาหาข้อมูลพวก
เออ
how to ต่างๆ
เออ
ที่แลกเปลี่ยนแล้วก็คุยกันเพื่อให้คนฟังทางบ้านเนี่ยได้ความรู้อะไรด้วย
เออเออเออ
เราก็ ลองดูว่าเอ่อความรู้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นคุณคุณจะเป็นไงถ้าเป็นเราวิธีแก้ปัญหามันจะเป็นไงแล้วเรามานั่งแลกเปลี่ยนกัน
อืม อืม อืมอืม อืม
ไม่ใช่ว่าเราคุยกันสองคนแล้วเรารู้กันสองคนคนอื่นจะได้ความรู้ไปกับเราด้วยอย่างเงี้ยว่า
อ่า
ถ้าเป็นเขาที่ตกอยู่ในสภาวะตอนเนี้ย
อ่า
แล้วก็มานั่งฟัง เอ้ย มันจะได้ get idea ว่า เอ้ย ควรทำยังไงหาทางออกยังไง
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ย ดีไหมครั้งหน้า
เออสร้างความรักแบบ healthy อ่ะ
เออเป็นไงวะ
เออ ก็ต้องเป็นความรักที่แบบ
อันนี้เป็นศัพท์ใหม่นะ
เอออยู่ดีก็คิดอะไม่รู้เหมือนกันคือมันรู้สึกว่าแบบ
เออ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 
มันต้องไม่ใช่แค่ร่างกายสุขภาพดีอะความรักเราก็ต้องมีแบบมีความ
ไหนว่ามา เออเออเออ
healthy สุขภาพดีด้วยนึกออกปะคือมันต้องแบบสุขภาพดีในความหมายก็คือมี
อ่าอ่าอ่า เออ
relationship ที่ดีมีจิตใจที่ดีเวลาเรารักแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมีความสุข
อ่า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 
เออไปทำให้เรามีแรงบันดาลใจ
อืมอืมอืม
ในการที่จะไปทำอย่างนู้นอย่างนี้หรือขับเคลื่อนชีวิตเราให้ให้มันก้าวหน้าอะ
เอออ่าคบกันแล้วต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอ อมีความรักแบบ healthy อ่ะเออไม่รู้จะใช้คำยังไง
อืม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  อืมอืมงั้นครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้
เออ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า วันนี้ขอบคุณค่ะ
SIS UP เพื่อนสาวคุยเพลิน